กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้สนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการวางแผนพัฒนาท้องถิ่นจากแผนชุมชนทำให้ทุกปัญหาความต้องการของประชาชนได้รับการแก้ไขอย่างมีเหตุมีผลบนรากฐานของการพึ่งพาตนเองของชุมชนตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเทศบาลตำบลบ้านซ่องจังหวัดฉะเชิงเทราได้มีการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในการป้องกันปัญหาด้วยการวางแผนพัฒนาท้องถิ่นจากแผนชุมชนจนประสบผลสำเร็จปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงชี้แนะการดำรงอยู่และการปฏิบัติตนของประชาชนให้ดำเนินทางสายกลางโดยยึดหลัก3ห่วง2เงื่อนไขเทศบาลตำบลบ้านซ่องจังหวัดฉะเชิงเทราประสบผลสำเร็จในการวางแผนพัฒนาท้องถิ่นจากแผนชุมชนเพราะสามารถแก้ไขปัญหาและพัฒนาการบริหารจัดการได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุขกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย